โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่ม C ณ ประเทศโปแลนด์ ไทยเยอรมนี สิบหก กันยายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยสหรัฐอเมริกา สิบเจ็ด กันยายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยอิตาลี สิบเก้า กันยายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยโปแลนด์ ยี่สิบ กันยายน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ไทยสโลวีเนีย ยี่สิบสอง กันยายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยเกาหลีใต้ ยี่สิบสาม กันยายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยโคลอมเบีย ยี่สิบสี่ กันยายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที